แต่เป็นกระโจมต้องเอาอันเล็กๆก่อนดีลูก อันใหญ่ไว้ที่หลังอ่ะอันเล็กๆ
ปุ่มแบบนี้ให้อยู่ในอาเล็กอาจารย์บอก
อันเล็กๆเล็กๆ ลูกเสือยายไหมเอากระดาษไว้ข้างล่างใช่ไหมคะ แล้วมั่นใจไหมว่ามันจะติด
มั่นใจ
มั่นใจขนาดนั้น
100%
100% แล้วอยู่โรงเรียนติดไหม
ติด
<laughs> อาจารย์ต้องช่วยไหม
ติดแล้วก็ตับ
แล้วก็ดับ <laughs> เห็นไหมเอาพอไหมพอแค่นี้แหละผมว่าพอแค่นี้แหละมันมีเทคนิค นี่ น้ำมันพืชช่วยเราได้
น้ำมันองุ่น
น้ำมันพืช
เป็นประกัน
เทไปที่ เนี่ยเลยทิชชู่เลยหรือกระดาษเลย ตัวเนี้ยจะช่วยทำให้ ไฟติดนานขึ้น ในหมายนึกถึงตอนไปทำบุญ แล้วเขาให้เติมน้ำมันตะเกียงรู้ป่ะเขาให้เติมน้ำมันอะไร น้ำมันพืชนี่แหละ แล้วมันก็ติดไฟได้ใช่ไหมบางคนไม่รู้ว่า
เราขอยิงเอง
ได้
ยิงตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ เดี๋ยวเปิดก่อน เดี๋ยวเอาเล่นก่อน ปึ๊บ
โอเค
กดค้างไว้ลูกกดค้างไว้นี่ตรงแห้งๆก่อนติดเราติดตรงแห้งๆก่อน แล้วก็รอสักพัก มันจะลามไป ก็ติดตรงนี้ฝั่งนี้ด้วย เป็นเทคนิคเล็กๆเนาะลูกเสือเอาไปทำเองได้เนาะเวลาไปเข้าค่ายที่โรงเรียนใช่ไหมคะ จะได้ไม่ลำบากอาจารย์ใช่ไหม อาจารย์ต้องมาติดไฟให้ว่าจะได้กินมาม่ากันใช่ป่ะ ลูกเสือกินอะไรกัน
มาม่า
มาม่า โอ้ลูกเสือหรือลูกหมาก็ไม่รู้ เวลาติดไฟเราจะติดจากกิ่งเล็กสิ่งเล็กๆก่อนแล้วค่อยๆลามไป หาสิ่งใหญ่ๆหาสิ่งใหญ่ๆ เห็นไหม ถ้าเป็นกระดาษทิชชู่เฉยๆบุ๊บ ติด แล้วก็ไปแล้วใช่ไหม
ใช่
มันจะไม่ติดนานขนาดนี้ใช่ไหมคะ คราวนี้ไปเข้าค่ายลูกเสือ นอกจากจะมีกระดาษแล้วใช่ไหมอาจารย์ให้เริ่มจากกระดาษใช่ไหมคะกระดาษอะไรก็ได้กระดาษ A4 กระดาษอะไรก็ได้ใช่ไหม สิ่งที่ต้องมีคือ
น้ำมัน
น้ำมันอะไร น้ำมันพืชนะ
น้ำมันอย่างอื่นได้ปะ
น้ำมันอย่างอื่น น้ำมันอย่างอื่นก็ได้ น้ำมันที่ใช้เติมรถก็ได้ แต่คราวนี้น้ำมันที่ใช้เติมรถอ่ะหนูจะเอาไปทำไม มันหนัก ใช่ไหมแล้วก็ทำกินไม่ได้ไอเนี้ยเราเอาไปเจียวไข่อยู่แล้วถูกปะ
ถูก
อ้าวแล้วก็แบ่งมาจุดไฟแป๊บนึงหน่อยนึงนะ ใช่ปะ เอาไอ้สิ่งบางอย่างที่มันใช้ได้หลาย ๆ ประโยชน์ดิ พอแล้วเดี๋ยวเราจะไปพม่ากัน
ยังไง
ย่างกุ้ง <laughs> ดังนั้นเราจะไม่ใช้เราอันนี้เราแค่ต่อไฟเฉยๆอ่ะไปเอาถ่านมา
อย่าเพิ่งหนูจะไอ้นี่ย่างมัชเมลโล่
ฮะ
หนูจะย่าง
ลูกเสือยายไหมต่อไปพ่อเสือจะสอนกิจกรรมเล่นกับไฟ <laughs> วิชาที่สองคือการย่างมัชเมลโล่เป็นกิจกรรมที่เขาย่างเขาทำกันสนุกสนุก เวลาเล่น หาเรื่องเล่นกับไฟนั่นแหละพูดง่ายๆ นะการย่างมัชเมลโล่คือเราหนึ่งต้องมี มัชเมลโล่
มันไม่โลก
เพราะไม่มีมัชเมลโล่เราจะย่างอะไรก็ไม่รู้
ไม่ได้
<laughs> ใช่ไหมสองเราต้องมีไม้ไม้ควรจะยาวนิดนึง เพราะถ้าไม้สั้น ร้อน <laughs> ถูกว่านะลูกเสือจงจำไว้ไม้ต้องยาว <laughs> ดังนั้นเวลาย่างมัชเมลโล่นะคะมัชเมลโล่ต้องเป็นมัชเมลโล่ที่สำหรับย่าง
อย่า
แล้วก็ต้องไม่มีไส้นะ ถ้ามีไส้มันจะแตก แล้วเวลาย่างเราไม่ใช่เอาไปจุ่มกับไฟ มันจะดำแล้วมันจะขม เอาแค่ข้างบน ย่างให้พอ เยิ้มๆตอนนี้ขนหน้าแข้งพ่อเสือไหม้หมดแล้ว <laughs> กว่าเราจะได้ย่างกุ้งกันสงสัย หมดซะก่อนนะมั้ง
ยังมีส่วนร่วมไหม
ที่เริ่มไหม คุณแม่เป็นตากล้องอยู่แม่เสือเป็นตากล้องอยู่ โอ้ลืมเลยเนี่ย ที่จริงเราจุดไฟเสร็จเราต้องเต้นรอบกองไฟก่อนหนึ่งรอบ เพื่อเป็นการบูชาไฟ
เมื่อกี้โดนไฟเนี่ยตรงเนี้ยไม่เห็นไหม้เลย
นะโดนน้อยไง ลองจุ่มไปดิ ระหว่างย่างคนหมุนไปด้วย ได้รับไออุ่น
ทำไมตรงพ่อเสือมีไฟเยอะเลยล่ะ
ฮะ
<laughs> คนพ่อ
<laughs> เป็นการเทสไงว่าจะเริ่มใช้ได้ยังเอามาเมโลมาแตะกันมันจะเหนียวหนืดลองดูนี่เอามาแตะกัน แตะมันลงไปปื๊ด เริ่มได้เริ่มได้ โอ้โหใหญ่โดนไฟ
โดนไฟจบชีวิต
นี่ สักประมาณนี้ มันก็จะกินได้แล้ว ลูกเสือลองกิน เฮ้ย กินอย่างนั้นเลยอ่ะทั้งเนื้อแท่งเลยอ่ะ
ไม่หนึ่งพอ
เหนียวติด <laughs> ติดปากพ่อเสือ
หนูต้องแบบยืด
จริงป่ะ
จริง ยืดแบบนั้นมันจะอร่อยมาก
แค่นี้ก็อร่อยแล้วเนี่ย ถ้าหนาวหนาวเนาะ
แต่นี่ไม่ค่อยหนาวแต่เล่นน้ำแล้ว
เล่นน้ำมาก็หนาว
มันเป็นโลกกับไฟแทนไทยแลนด์
ยืดแล้วลูก ได้แล้ว น่ะ ก็ไปอมแล้ว <laughs> มันก็ไม่ยืดเลย ดึงดิดึงให้ยืดนะ ก็ไปอมมันแล้วมันก็เลยไม่ยืด โอเค นี่คือวิชาเล่นกับไฟ101 ลูกเสือจง
ยืด
นี่ นี่ไหมจำได้ไหมนี่ต้นอะไร
ต้นอะไรเหรอคะ
ต้นสาบเสือไงจำได้ปะ
จำได้แล้ว
ต้นสาบเสือลองดมกลิ่นมัน
หอม
ที่กลิ่นมันจะเหมือนกลิ่นของสาบของเสือขยี้ขยี้ขยี้ใบมันขยี้ใบมัน
ลงไป
ขยี้ใบมัน
ที่ไป
แล้วดมดู นะ
เหม็น
ไอใบตัวเนี้ยมันจะมีสารตัวหนึ่งชื่อว่ายูพาทอนมูคาลินไอตัวเนี้ยเวลาเราเกิดแผลนะเราขยี้ขยี้แล้วเอาน้ำมันเอาใบมันโปะไปที่แผลเนี่ยมันจะทำให้ผนังหลอดเลือด มันหดตัวเลือดมันก็เลยจะไหลช้าลงแล้วก็สารตัวนี้ไปกระตุ้นสารทำให้เลือดแข็งตัวมันก็ทำให้เลือดหยุด โอเคและที่สำคัญอันหนึ่งวันนี้คุณพ่อจะไอเนี้ยเรื่องเมื่อกี้คุณพ่อสอนไปแล้วเนาะ แต่วันนี้ดูสิ มันออกดอกเพียบเลย วันนี้จะสอนวิชาสัญญาพาน สัญญาณของพานสัญญาณของป่า เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าปีไหนจะแล้งเนี่ย ต้นสาบเสือจะออกดอก ถ้าปีไหนไม่แล้งเนี่ยต้นสาบเสือจะไม่ออกดอกดังนี้ปีนี้เราต้อง เตรียมระวังป้องกันเลยเนาะเราต้องใช้น้ำอย่างประหยัดเนาะ เพราะจะแล้งมาก เพราะเนี่ยขนาดอยู่ในป่านะต้นสาบเสือยังออกดอกเพียบเลย เนี่ยคนโบราณเนี่ยเขาจะดูสัญญาณของป่าพวกนี้ได้เก่ง เขาก็จะเลยจะรู้จะป้องกันไว้ก่อนได้ โอเค คราวนี้ ถ้า วันข้างหน้าปีไหนต้นสาบเสือออกดอกแสดงว่าปีนั้นจะแล้งหรือไม่แล้งคะ ฮะ
แรง
แล้งใช่ไหมโอเค ไปดูเดี๋ยววันหลังไปดูอันอื่นต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า เขาสอยดาวเนาะ
ใช่
วันนี้เราจะไม่ได้สแตมป์
สแตมป์
เนื่องจากว่า
มันเป็นเขต
เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าในพาสปอร์ตมีแต่อุทยาน
ไอเชีย
แห่งชาติเนาะอุทยานแห่งชาติกับเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าน้องยายไหมทราบไหมครับว่ามันต่างกันยังไง
ต่างกันตรงชื่อฮะ
ต่างกันใช่แล้วทำไมชื่อมันถึงต่างกัน
<laughs> เพราะว่าที่นี่สัตว์เยอะกว่าเหรอ
มาหนึ่งคือ อุทยานแห่งชาติอุทยานแห่งชาติเนี่ยคือ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งศึกษาเรียนรู้เขาสร้างมาเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งศึกษาการเรียนรู้สำหรับประชาชนให้เข้าไปศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับป่าไม้เนาะ ส่วนเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยเขาถูกสร้างมาอธิบายง่ายๆคือเป็นบ้านของ ต้นไม้เป็นบ้านของสัตว์ป่า ก็คือตรงนี้จะพยายามอนุรักษ์ไว้ให้ต้นไม้ได้เจริญงอกงามได้ง่ายขึ้น ไม่มีใครเข้าไปรบกวน 2 ให้สัตว์ป่าได้ขยายพันธุ์เมื่อสัตว์ป่าขยายพันธุ์ถึงจุดหนึ่งมีจำนวนเยอะเต็มที่แล้วเขาก็จะเดินออกจากเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าไปเอง แล้วก็ขยายพันธุ์ไปอยู่ไปอาศัยอยู่ในอุทยานแห่งชาติยกตัวอย่างเช่น หน่วยแม่เลวาอุทยานแห่งชาติแม่วง ที่เราเคยไปตอนนั้นสมัยเด็กๆเมื่อก่อนไม่มีเสือแต่ใกล้ๆกันนั้นมีอะไรเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเขาอนุรักษ์เสือโคร่งไว้ เสือโคร่งขยายพันธุ์เต็มที่เสือโคร่งต้องใช้พื้นที่ในการหากินของเขาเนาะ เขาก็จะเดินจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งตอนนี้ก็เลยอุทยานแห่งชาติแม่วงอ่ะก็เลยมีเสือโคร่งแล้วเห็นไหม
เสือโคร่งน่ารักปะคุณพ่อ
ก็น่ารักระดับหนึ่ง
ลูบหัวได้ปะ
ฮะ
ลูบหัวได้ปะ
ได้แต่มือเราจะหายทันที
<laughs>
<laughs> กลับมาอาจจะแขนด้วยโอ๊ยช่วยด้วย <laughs> เอาแขนไปไหนอ่ะแขนอยู่ในท้องเสือ นะคราวนี้รู้ถึงความแตกต่างแล้วเนาะ ดังนั้นเรามาที่เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า ข้อเสียของเขาก็คืองบประมาณเขาจะน้อยในเรื่องของการสนับสนุนการท่องเที่ยว ห้องน้ำหรือเต็นท์ให้เช่าอะไรเนี่ยเขาจะมีน้อยมีจำกัดเนาะ ดังนั้นเราควรจะเตรียมมาให้ครบ เขาก็อนุญาตให้เราเข้ามาดูได้ เหมือนเมื่อกี้ที่คุณลุงหัวหน้าเขตบอกว่าอะไรนะ ตอนนี้ต้องปิดเส้นทางศึกษาธรรมชาติแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะว่ามีใครไปจองที่
ช้าง
<laughs> ช้างจองหมดเลยใช่ไหม เดินไปอันตรายมากเลยแม้กระทั่งเส้นทางน้ำตกใช่ไหม
ใช่
เดิน
ขนาดเจ้าหน้าที่ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ ดูขนาดไหนล่ะ
<laughs> ใช่ไหม <laughs> คุณลุงก็ยังไม่กล้าเข้าเลยเนาะโอ้มันเยอะมากเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวคราวนี้ช้างพวกนี้ก็จะอยู่ไปสักพักหนึ่งเขาก็จะเดินไปที่แหล่งอื่นบ้าง
รู้ไหมก็มันจะมาอยู่จุดจุด
ไม่มาหรอก เขาเบื่อคน
<laughs> ทำไมถึงเบื่อคนล่ะ
ฮะ
ทำไมถึงเบื่อ
คนวุ่นวาย
วุ่นวายยังไงอ่ะ
ฮะ ชอบเอาอะไรไปยิงใส่เขาไปทำเสียงดัง เนี่ย ใช่ไหม แม่ทำอะไร เสร็จยัง
ยังค่ะ
แล้
ยังไม่สุก
วจะทำอะไรวันนี้เมนู
น้ำพริกขี้กา
น้ำพริกขี้กาน้ำพริกประจำบ้าน
อืม น้ำพริกประจำบ้าน อันนี้สุกแล้ว
อันนี้มันเป็นประเพณีอย่างหนึ่งของเรา ถ้า เราไม่ทำน้ำพริกขี้กา ถือว่าผิดผี เจ้าป่าเจ้าเขาจะโมโห <laughs> เราจะต้องทำน้ำพริกขี้กา น้องยายไหมหัดไหม หัดไหม เผื่อไปเข้าค่ายลูกเสือไง ให้ทำน้ำพริกขี้กาให้อาจารย์กิน ให้ใครกิน
เอาไปส่ง
ให้แม่พากิน
ไปส่งอาจารย์
กับเพื่อนๆกิน แล้วก็ท้องเสียกันทั้งหมู่เลย หมู่อะไร น้องยายไหมอยู่หมู่อะไร
โม
หมู่แมวเหมียว
<laughs> เกือบถูก
<laughs> ฮะ
เกือบถูก
หมู่หมาน้อย <laughs> หมู่ ลิงกัง กระต่าย กระรอก นี่ตรงตัวดุดุใช่ไหมหมู่ของน้องยายไหม
ใช่
แย้
<laughs> แย่ถูกตรงไหน
<laughs> เหรอแล้วหมู่อะไรลูก
จำชื่อหมูไม่ได้
<laughs> หมู่เสือเหรอ หมู่
ใช่ เสือ
ฮะ เสืออะไร
เสืออะไรจำไม่ได้แล้ว
เสืออะไรก็จำไม่ได้
เสือชีตะ
ฮะ
จำไม่ได้ เสือดาวหรือเสือชีต้าเนี่ย
เหรอ โอ้โห ปิดเทอมหน่อยเดียวจำอะไรไม่ได้เลย
<laughs>
<laughs>
โอ้
มีแต่หมูดูๆอ่ะ
เหรอ
หมูกระต่ายเสร็จเพื่อนไปหมดเลย
เหรอ
นับ <laughs>
พ่อจะต้องตั้งหมู่ที่มันดุที่สุดในป่า ถ้าเป็นคุณพ่อนะ คุณพ่อจะตั้งหมู่ยุง <laughs> เพราะคนโบราณบอกว่ายุงร้ายกว่าเสือ <laughs>
ยุงร้ายแต่
ชนะทุกคนเลย <laughs> ลูกเสือยายไหมอยู่หมู่อะไรหมู่ยุงค่ะ
ดูนี่แล้วเรามีอะไรนะคุณพ่อ
ไดไอซ์เหรอ
ใช่
ไดไอซ์ประเภทแสบตามาก <laughs> โอ้โห แล้วผสมกับต้นหอม เอ้ย หัวหอม หัวกระเทียมด้วย
ได้ไอ้ธรรมชาติคุณพ่อ มาดูตรงหนูมั่งดีกว่า ตรงหนูนี่คือแบบ
โอ้โหไง เราอยู่ใกล้ธรรมชาติมากเลยนะ
เหม็นมาก
เห็นว่าในช้างมันอยากจะมาหาไหมล่ะเหม็นขนาดนี้
เรามีไดไอ
ที่เห็นใส่ชุดนี้อยู่นี่คือไปเล่นน้ำมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
เย็นไหม ไม่เย็น
เย็นจนปากสั่น
<laughs>